เขาเอาจิ้มหลอก
อืม
หมุนให้เปิดนี่ก็บ่ได้ทางใต้เขาก็อัดให้แน่นเลย
อา เอาแน่นๆเลยจั่งซั้นแหล้วเป็นตาซังเลยเขาเฮ็ดไปทั่วแล้ว
เดี๋ยวค้อนตอกออก
เออ เจ้าของก็อย่าเป็นตาซังเด้อเขาสิเฮ็ดไปทั่วเดะ
ย้อนว่ามันบ่เป็นตะสั่งนั่นล่ะคนมาหาดูหลายมันก็ แล้วสิไปเป็นตะสั่งเฮ็ดหยังนะ
เอ้าสิไปไสเอ้า
เอ้ยเปิดไฟก่อนมันหาอะไร
เปิดโอ้ย้านเจ้าของดำบ่
โอ้ยมันสีดำเด้อ
ย้านเจ้าของมืด
เว้ยคนหน้าตาดีๆแม่
แน่ คัน
เดี๋ยวท่านร้อนพ่อเหลี่ยมนี่เลยเนี่ย
คันเว้าเตียวโกบับโลด
ว่าเสียวเพิ่น
เนี่ยโอ้มันได้เขียวปลอมบ่นี่แหม
เนี่ย
แน่ <laughs>
ก็ธรรมดาละกันคนนอน สิแปรร้อยเลยนะ
หวัดดีเขาเจ้าได้นี่คนเบิ่งอัยู่
คร บสวัสดีครับโอ้ยลืมข้าวพี่น้อง
กองเอเล่อยู่คนเบิ่งอยู่เป็น
เออ นี่แหละครับลุงของเก่าสามใจพี่น้อง
หมื่นสองหมื่นแล้ว อืม
ช่องเก่ากลับมาแล้วก็ตามกันต่อเด้อครับเด้อ ฝากนะให้พวกแย่งแค่ไปให้นะ
เออ ฝากลาฝากนำแหน่
ลาฝากนะนะจ้า อืมคนหน้าตาดี
<laughs>
คนผู้ให้ใต้เปียอย่าว่าหน้าตาดีเถอะ
เออ
จีไล่กันว่าจีไล่ซ้ำนี่ผู้ดีที่ซ้ำไหนพี่น้อง
โอ
ครับบ่ได้ย่องเจ้าของดอก
้ เออ
หลานเขาเว้า
หลานเขาเว้าก็เลยจื้อเอา
เออ ก็เลยเจอเอาคำเขาเว้ามาเดี๋ยว
จำเอา เอาเอามาเว้าให้เจ้าของพอกินข้าวแซ่บ
เปิดดันประรบกันเพราะว่า มาได้เว้ากันโดนเนาะพี่น้อง
ว่าสิเว้าโดน
บ่โดนละ
หยังอุบาทอุเบียแถวบ่ถามบ่ตะเลขเขาเด้นี่บ่ได้จะเว้าหยังโดนเด้
เอ้ย มาไว้ไปไว้ปะนั่นกัน
มื้อเนี่ย ห้อยมาไว้เข้มไว้แล้วเนาะ
ว่าบ่แม่นศรีสวัสดิ์มานั่น
ไว้
บ่ได้ก้าวไกลเด้มันเรื่องจริงเด้เอามาเว้า
เออ
พี่น้องเบิ่งงานด้วยนี่ครับเฮ็ดแต่หกโมงเท่าป่านนี่บ่ทันแล้วอยู่ครับใส่ยางใส่ล้อใหม่
อ๋อ
อันแล้วผู้แล้วไปแล้วก็มี
ห้อยมันก็ยังไขตัวบ่เห็นบ่ร้านปลายาง เห็นบ่เขาติดไว้ปลายางยี่สิบสี่ชั่วโมงว่านั่นป้าสิโทษเส้นเดียวสิปลาโดนเด้อ
อันนั้นคือสิบ่เฮ็ดคือหมู่ดอกข้านเศร้า
เออ
อืมเวียนนอน บ่เมาเด้อครับเพราะว่าบ่กินเหล้าลงเก่า
อืม อืม
เออ ก็เลยว่าเวียนนอนจะเวียนบ่หยังถามได้ไหม
รู้จักอยู่ว่าบ่กินเหล้า เอาก็ทันได้ถามเนาะขาตาเว้านะเป็นหยังคะนี่คือสิยิ้มย้อนหยัง
เบาหวานขึ้น
โอ้เบาหวานขึ้น ว้าย
กับความดันต่ำ
เออคันบ่เป็นน่ะมันเชยเป็นโลด
เอา
เออภูมิใจโลดดีใจโลด
พวกกับหมวดสามแต่พวกกันจับมือปั๊บ ซีเอ็ดเฮาได้หลายปานใดว่าซั่น
<laughs> ซีเอ็ด
จักซีเอ็ดเอาเขาบ่กันซีเอ็ดได้หัวหน้าซั่นเนาะ
บ่แม่นบ่แม่นลงน้ำตาล
มันลงน้ำตาลแม่น กันว่าติดตามว่าลงน้ำตาลก็เซาเฮ็ดนาแล้วให้ผู้อื่นไปเซาหมดแล้วซั่นเนาะ
ขนาดเป็นเบาหวานยังถามว่าซีเอสเท่าใดติ
เฮ็ดบ่หวานก็เออ มานี่เชื่อว่าซีเอ็ดหลายปานใดเลยว่าซั่น
แน่นอนเด้อวะ
ไว้มื้อนี้จอเลียดใหญ่ได้หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าว่าซั่นเนาะ
เออ
ไว้ซื้อยี่สิบเก้าเรียกว่าซั่น
อืม
เพิ่นเพิ่นตามแหม
อ้อ
กลับมาฮอดมื้อนั้นคิดว่ามื้อก่อนนี่ได้ไป พาผู้เฒ่าไปนี่จังว่านี่ซะเล้งคันนี่ ได้มาเฮ็ดยางอยู่นี่
อืม
พอดีกับค่ายางพี่น้อง มันบ่ไกลสามกิโลเพิ่นก็ให้สามสิบบาทไปกลับแหม
บ่ โอ้
ผู้ละสามคน
สามคนผู้ละสามสิบบาทได้เก้าสิบบาทเจ้าของกระจกเต้งอีกสิบบาทก็เต็มร้อยตัวเจ้าของก็ไปอยู่เนาะ
เก้าสิบบาท ปลา เอา ว่าอย่างมันลอยกาเนี่ยเอาก็จะว่าอะไรมันพอดีเจ้าของก็เสียเติม
เออ เจ้าของกระจกใส่
จกดากแม่น้ำมัน
เออ
เออ
นั่นแล้วมันก็ลงโตเนาะ
ว่าที่ได้เติมน้ำมันอย่างหัว
แน่
เออมันก็ได้เสียศูนย์เออแต่ว่าศูนย์บ่เสียได้งวดนี้
<laughs> อ๋อ
เต็มเกือบเลย
ศูนย์
บ่ได้เอ่อบ่ได้ลอกเลียนแบบผู้ใดครับ
อืม
ลุงของเก่า
ศูนย์มาบ่
สูตรคือสูตร เด่นคือเด่นทุกงวดแต่ว่าไปบ่มีจักตัวนี่คือตอง
อืม อืม
มีมาหลายเกินนะตองอันว่าซีก็หลายซีโพด
อืม
อันว่าหกก็หลายหกโพด
อืม
อ่า ว่าเพิ่นว่าบ่ถือแตะกันหัว คันซื้อตัวเดียวนั่น
แม่นบ่
ยาว ทุกงวดเด้อล่ะเอาแม่ย้อนเบิ่งเถอะแม่พี่น้องอัน
อืม
อันว่าลุงของเก่าเว้าเล่น
ไล่เบิ่งคลิปเนี่ยติ
อะไรเบิ่งคลิปเลยย้อนหลังไปเลย
โอ้ยผู้ใดสิไปเบิ่งปานนั้นเนาะมันก็หลายแล้ว
เว้ย ว่าแม่น ห้าร้อยหกสิบคลิปนั่นของลุงของเก่าก็ว่ามันกักอยู่ล่ะของอันเนี้ยเรื่องสิซ้ำใดพี่น้องย้อนเบิ่ง กับลุงของเก่านั่นจักปีแล้ว ที่ยืนยงอยู่นี่อ่าบอกกันเลย
อืม
อ่าแต่ว่าบ่ได้ซื้อครับผู้บอกนี่
อืม
อ่าบ่เชื่อก็ไปถามปู่ คันปู่บ่กลับมาเพิ่นกลับมาออกพรรษาแล้ว เพิ่นไปคำชะโนดนี่คนรู้อีกแล้ว
อืม เพิ่นเพิ่นหัวก็กลับมา
มาแล้วแต่เพิ่นพูดบอก
มาแล้ว โอ้
ปู่ปู่ปู่ใหญ่มาแล้วนะว่าซั่น
โอ้
มันเห็นเด้ คนมีเส้น
บัดนี้สิยืนตัวใดบัดที่นี่
ยืนกับตัวเดียวกับหลานให้มา
อืม
อืมเพราะว่าอันนี้
ศูนย์เนี่ย
อันนี้อ่ะอันนี้บ่ได้ถามเนี่ย
โอ้
เอาตัวเดียวก็พอแล้วปู่ เดี๋ยวมันว่า
อืม อืม
ไม่หรอก
มาเข้ากันปั๊บรถ
ไม่หรอกปู่จะเอา สักสามตัวได้ไหม
อืม
ก็ตัดเอาก็แล้วกันมันจังเลยว่าเป็น
อืม
อ่าบอกคนมีเส้นนั่น
อ่า
อ่า
เป็นตัวใดเนี่ยฮะนะเดี๋ยวสิเขียนใส่สมุด
สามศูนย์สอง
สามศูนย์สอง
ตัดในนั้นเลยมันบอก
ตัดในนั้นเลย
กันบอเถือกนี่
อืม
ก็ได้กินคือเกาเนื้อย่างเกาหลี
<laughs>
กับซอจู ซอยจูเลยให้พอมัน
เออซอยจุอ๋อ
คือก็คือห้าร้อยเนี่ยแบ่งปันเลยมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สามสองศูนย์
เออ
เดี๋ยวสิเขียนใส่สมุดก่อนเอาเอาเอาบัดทีนี้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะฟ้าขออนุญาตจะฟ้าเว้าเด้อ
เออ ให้เพิ่นเบิ่ง ไม่ว่าเนี่ยคนเบิ่งว่ามัน
นี่เลขเลขลุงของเก่านะครับหลานเพิ่นก็ให้มาก็มาเข้ากันพอดีกับเลขของเพิ่นนะครับ สามสองศูนย์เพิ่นว่า คันตัดก็สิได้สามสองสามศูนย์สองศูนย์ นะครับได้สามคู่
ศูนย์สอง
ได้สามคู่เท่านี้นะครับ
ไม่ต้องกลับดอกศูนย์สอง
เอาผมเขียนสองศูนย์นี่เนี่ย
ศูนย์สองสามศูนย์สอง
สามศูนย์สอง
แมน
ว่ายเขียนผิดติเนี่ย
เออก็ได้ก็ละหกหางยังได้หลาย
กลับเอาเนาะ กลับเอาเนาะ
ครับเอาในหันละ
อ้าว กลับเอาในนี่เลยเนาะ
ผู้ใดกันผู้มักกะคือกันนั่นละ
อืม
เออ ว่าเสียวจังนอนเดี๋ยวละมัดแจงมานั่นน้อไม่ มาบันสังหลังอยู่
อืม บ่
ว่ากูไปฝากไม่ใช่น้ำกันนะเอาไปฝากนั่นน้ำในน่านนะ
อืม
ขนาดเอาแบบว่าได้ขอกันจนว่ามัดอ้อมก่อนนั่นแหละ
อื
อาจจะไปว่าคันสิซ้ำนั่นมันบ่มีผู้ใดนอกแนวบ่มีหากพี่น้อง
ม แม่นอยู่ดอกวะ
อืมลุงเก่าสิบอกให้ตั้งแต่นู่นนี่นั่นมานั่น
อันถามเพิ่นโดน
โตมานั่งเว้ย
ถามเพิ่นโดนบ่ได้นะครับเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่น
อ่า ครับงานยังอีกอยู่สามชิ้น
อืม สามชิ้นนี่ฮอดพุ่นนี้
พุ่นหงายอยู่พุ่น
หกทุ่ม
อย่าไปใส่ให้เพิ่นอีก
หกทุ่มเที่ยเสียสิมาประกอบพี่อีก
ฮะ งาน อ่าพาถังอัน
คักเลย
ได้ซาเล้งกัน
อืม
ทักแจจะไล่มาคือเก่าละบอกคนเนี้ย
อ่า เข้ามาใต้
บอกเบอร์โทรเนี่ย
คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปก็ได้ครับ
ศูนย์เก้าสามสามนั่น
เอาเอาเดี๋ยว เอาบอกกันนะ จำบ่ได้
อ่าจะได้ก็ทักแชทไล่เบอร์ดีนะครับเด้อไอดีไล่ก็อยู่ในเบอร์นี่แหละครับศูนย์เก้าสามสาม เก้าสามสามจำง่ายครับพี่น้องหนึ่งแปดแปดลงท้ายนะครับ
ศูนย์เก้าสามสามเก้าสามสาม
อ่า อ่า
หนึ่งแปดแปด
ครับ
โอ้จำง่ายรีบมีแต่เลขเบิ้ลเนาะ
อ่า ครับมัน มันก็บ่แน่นะครับเด้อหาแต่จับคู่แล้วก็ ในชนะวันและมือมันนี่ มันอาจจะเบิ้ลอยู่เด้อ
อืมอาจจะเบิ้ลได้ติ
ครับอาจจะเบิ้ลได้เด้อพี่น้อง
อืม
เลขแต่ละปีมันต้องออกศูนย์ศูนย์ทีหนึ่งอยู่
อืม
อันนี้คือเลขเบิ้ลนะครับเลขบ่มัก
ครับ โอ้เรียกคนบ่มัก
มักจะออก
คันแม่นเบิ้ลก็สิเบิ้ลศูนย์ศูนย์แม่นบ่เนี่ย
ครับทอนั่นจะซื้อสามสามต้องสองก็จะซื้อ
ซื้อศูนย์ศูนย์เลยคันแม่นเบิ้ล
ครับสนักกำลังวันมันบ่มี
อืม
อ่า
เดี๋ยวเขียนไว้ก่อนมันออกมาเพิ่นสิว่าหมู่เจ้าเว้าแต่ยามใดเพิ่นสิว่า
อ่า มีเส้น
เอาบาด
หลานบอกว่าหลานมีเส้นน้ำกันเลย
ศูนย์ศูนย์คันเบิ้ล
อ่า
นอกนั้นบ่เบิ้ล สิเบิ้ลได้แค่ศูนย์ศูนย์แม่นบ่
คือ อ่าเบิ้ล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 คือเลขที่ประหลาดข้าบ่เสียก็จะลบหลู่เถอะเพราะว่าฝันจังซี่
อืม
เห็นเด็กน้อยตาย
อืม
ความฝันก็สิว่านี่ก็เลยออกไปถามหลาน พอหลานมีเส้นหลานบอกว่าปู่สิโทกับย่าศรีปทุมมาน่ะมาแล้ว
อืม ครับ
เพิ่นมาตะคำชะโนดแล้วเพิ่นออกพรรษาก่อนออกตา
ครับ
อ่าศีลก่อนพุ่น
อื
แล้วเพิ่นกลับมาคนลูกอยู่แล้ว
ม
โว้โว้ถึงว่าได้เลย
คนคนเคียงลูกบ่โอ้แสดงว่าเพิ่นมาแล้ว
แมน อ่ามาเป็น
เอา พี่น้องก็พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ
กันเพิ่นกลับมานี่พี่น้องลุงเก่านี่พอได้กินได้อยากอยู่ดอก
อืม
น้ำลูกเปียด เอฟ ซี ก็ได้ของไอ้พญาเฮงก็ดีของลุงเก่าก็ดี
ครับ
อ่าฝากช่องไว้กลับขึ้นอีกเนี่ย
ครับ
ลุงขายของเก่าสามชัยเนี่ยคือเก่านั่นละเบอร์เก่าเบอร์เดิมนี่ละ
ครับผม ครับ
อ่าทางแกได้ไล่กับเบอร์เก่าเบอร์เดียวนี่ละครับพี่น้อง
ครับผม
อืมทางเมเทก็ดีอยากได้สลอกสะเล่งกะทักแชทไล่มาอยู่ในเขตจังหวัด ห้ามเกินกาฬสินธุ์ไปไกลพี่น้องไปส่งได้ครับ
อืมส่งถึงที่
ส่งถึงที่ได้แต่ราคาน้ำมันมันสูงเนาะ
มีบริการถูกใจ ครับ
ถ้ามาเอาเองได้จะลดให้ค่าน้ำมันด้วย
ครับผม
อ่าแบบง่ายๆดีกว่า
เอา
ที่จริงแล้วลุงก็สายตาบ่ค่อยดีก็ได้ใส่แว่นพี่น้องบ่ว่า เบาหวานความดันไปตรวจเลือดใหญ่มามือว่านนี่มือก้อนมือก้อนนั่นล่ะ
ครับ
ก็สิได้ไปเอาน้ำหลานมาหลานเดินควักมือไปเอาก็เลยเอาหายอ่า
เอาจังใดก็ ขอบคุณขอบคุณเด้อลุงเด้ออ่ะเอาแนวทางแบ่งปัน
ครับ อ่าขอให้พี่น้องโชคดี
มาขอยามใดเพิ่นให้ยามนั้นเพิ่นบ่เพิ่นบ่เล่นแง่เล่นงอนบ่งอกงอกแงก
อืม แต่ว่าบ่ได้ไปว่าสิว่าบ่ให้ให้ใส่ จักรยานนั่นถีบไปนะเอากันบ่มีมอเตอร์ไซค์สนอก
ๆอ่า อ่าใช้วิจารณญาณในการรับชมเพิ่นว่า
อืม เออนั่นล่ะแปลให้เนี่ย
ทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้อ่าเพิ่นเว้า
บ่เข้าใจเออ
ไป ป่าไปดงก็ต้องแปลให้ถูกเด้อครับเด้อ
พี่น้อง เออ
เอา
อ่าลังเจียว่า
งวดนี้ออกแน่นอนแม่นบ่
อ่า
ออกแน่นอนแม่นบ่งวด
คัน บาดนี้หำก็ขาดไปแล้ว
ขอก็ขาดแล้วขอหอย
คอก็ขาดแล้วพี่น้องเหลืออยู่อันเดียวบ่ทันขาด
ไม่ยัง
เหลือแต่ห่วง
บ่ <laughs> เอาจังใดกะพี่น้องกะลองเบิ่งนะครับให้จะเป็นโชคลาภนะครับเด้อ
อ่าคน มักมวนนะครับเนาะ ลุงเก่าก็คือเก่าแล้วพี่น้องติดตามทั้งเพจก็มีนะครับเด้อ
ครับ ครับผมครับ
อ่าทั้งเพจทั้งติ๊ก
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ